สนับสนุนโดยปิยเวชวิตามินดีออเรนจ์ดื่มทุกวันมั่นใจ Compact Brake เบรกยอดขายอันดับหนึ่งเชื่อมั่นในคุณภาพเชื่อมั่นใน Compact สนับสนุนโดยยางรถยนต์ Bridgestone Solution สำหรับทุกจุดหมายที่แตกต่าง สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับผมนิธิ ท้วมประถมครับเรามาเจอกันในรูปแบบบรรยากาศแปลกๆอีกแล้วนะครับเพราะวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาฟังการเล่าข่าวกันอีกแล้วครับเพราะวันนี้เรามีข่าวคราวความคืบหน้าของแบรนด์รถยนต์จากจีนอีกหนึ่งแบรนด์ที่กำลังจะเข้ามาในตลาดบ้านเราและเป็นแบรนด์ใหญ่อันดับต้นๆของโลกด้วยวันนี้มีความชัดเจนระดับหนึ่งแล้วครับและ autolifethailand.tv ก็มีข่าวคราวเกี่ยวกับแบรนด์รถยนต์จีนนี้มารายงานให้แฟนๆได้รับทราบกันแต่เราจะเล่าข่าวกันแบบบรรยากาศเดิมๆในห้องก็กระไรอยู่วันนี้ครับท่านผู้ชมครับผมจะพาท่านผู้ชมมาเล่าข่าวกันนอกสถานที่มาดูสถานที่ใหม่ๆมาเห็นบรรยากาศใหม่ๆกับ Autolife Thailand กันหน่อยครับกับการเล่าข่าวนะเพราะวันนี้ผมขับเจ้า BMW X30 eX Drive เป็น Plug-in Hybrid ให้เข้ากับกระแสหน่อยวันนี้กระแสรถไฟฟ้าก็แรงกระแสรถ Plug-in Hybrid ก็แรงเราใช้รถ Plug-in Hybrid ในระยะทางที่จำกัดนะครับเพื่อใช้ไฟฟ้าในรถคันนี้เพราะรถคันนี้สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆเนี่ย40 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้งเราใช้งานในเมืองแบบนี้ เราก็ต้องไปหาที่ชาร์จไฟด้วยไปหาที่เล่าข่าวบรรยากาศดีๆ ในบรรยากาศกลางเมืองแบบนี้ เรากำลังจะไปที่ร้านกาแฟชื่อว่าร้านคราฟอยู่ที่โรงแรม Kimton Malai แบงคอกนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเขาว่าร้านคราฟเนี่ยบรรยากาศดีมาก เดี๋ยวเราจะไปทานกาแฟกันที่นั่น เราจะไปเล่าข่าวที่นั่น และชาร์จไฟที่ Kimton Malai ด้วย เขามีที่ชาร์จไฟรถไฟฟ้าด้วย แต่ยังเป็นแค่ AC อยู่นะครับ ก็จะเหมาะสำหรับรถที่เป็น Plug-in Hybrid ที่ตอนนี้ได้รับความนิยมสูงเหลือเกินครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ร้านคราฟและรอฟังข่าวคราวเกี่ยวกับแบรนด์จีนแบรนด์นี้ครับ ระดับโลกเหมือนกันว่าจะเป็นแบรนด์อะไร เดี๋ยวไปฟังกันครับ และตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับผมก็นั่งอยู่ที่ร้านกาแฟที่ชื่อว่าร้านคราฟนะบรรยากาศแบบนี้นะครับเป็น open air แบบนี้ ซึ่งในตอนนี้นะครับถือว่ามาแรงมากๆนะในโซเชียลทั้งหลายและบรรยากาศของร้านนี้ก็น่ารักมากๆ คุณสามารถที่จะพาสัตว์เลี้ยงของคุณมาที่นี่ก็ได้ มีทั้งบรรยากาศแบบห้องแอร์สบายๆบรรยากาศชิลๆและบรรยากาศแบบข้างนอกแบบนี้นะ อากาศดีมากๆครับต้นไม้ใหญ่เยอะมีดอกบัวด้วย แต่วันนี้ครับเราจะมาเล่าข่าวกันแบบชิลๆสบายๆนะ และในวันนี้ครับข่าวคราวที่มาแรงมากๆ ก็คือในเรื่องของแบรนด์รถยนต์รุ่นใหม่ที่ผมบอกท่านผู้ชมไปแล้วว่าเป็นแบรนด์รถยนต์จากจีนนั่นคือแบรนด์ BYD วันนี้ BYD ตัดสินใจที่จะก้าวเข้ามาในตลาดบ้านเราเรียบร้อยแล้วนะ เขามีตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ เขามีผู้รับผิดชอบการทำตลาดอย่างเป็นทางการในประเทศไทยแล้ว ในช่วงปีที่ผ่านมาความสับสนความไม่ชัดเจนของ BYD ทำให้เราเองผมเองก็งงนะว่า BYD จะก้าวเข้ามาในบ้านเราในแบบไหน เพราะ Product ของ BYD ครับมีทั้งรถเพื่อการพาณิชย์ รถยนต์นั่ง รถขนาดใหญ่ ซึ่งถ้ามองกันไปนะครับ รถเพื่อการพาณิชย์ รถในโรงงานอุตสาหกรรมของ BYD เองเนี่ยกลุ่มสยามกลการอุตสาหกรรมเป็นผู้ได้สิทธิ์ในการจำหน่าย แล้วในส่วนของรถยนต์นั่งล่ะ ใครจะได้สิทธิ์ผู้แทนจำหน่าย ที่ผ่านมา BYD แต่งตั้งผู้แทนจำหน่าย 2 ค่าย 2 คนด้วยกันนั่นคือ SCG หรือปูนซีเมนต์ไทย เป็นผู้แทนจำหน่ายเจ้า BYD ในส่วนของรถยนต์นั่ง รวมถึงสยามกลการอุตสาหกรรมก็ได้สิทธิ์การขายรถยนต์นั่งเช่นเดียวกัน ส่งผลให้การทำตลาดรถยนต์ BYD ในบ้านเราเนี่ยค่อนข้างจะสับสน หลายๆ คนก็ยังสับสนอยู่ว่าในวันนี้ใครกันแน่ที่จะได้สิทธิ์ชี้ขาดการทำตลาดรถยนต์นั่ง BYD วันนี้สรุปออกมาแล้วครับว่าผู้ที่ได้รับสิทธิ์ชี้ขาดการทำตลาดรถยนต์ BYD ในบ้านเราคือกลุ่มสยามกลการ แต่เป็นการถือหุ้นโดยกลุ่มคนไทยและ BYD จากประเทศจีน BYD Company ได้ก้าวเข้ามาแล้วนะครับ มาจับมือกับคุณประธานวงศ์ พรประภา ซึ่งเป็นทายาทรุ่นที่ 3 ของสยามกลการอุตสาหกรรม หรือในกลุ่มของพรประภานั่นเอง เป็นลูกชายคนโตของคุณพรพินิจพรประภาที่รับผิดชอบธุรกิจตั้งแต่อะไหล่รถยนต์ โคมัตสุรถตากรถขุดโคมัตสุโรงแรมสยามแอทสยามนี่อยู่ในมือของคุณพรพินิจพรประภา ซึ่งก็เป็นแหล่งข่าวเก่าแก่ของผมตั้งแต่ผมเริ่มทำข่าวใหม่ๆเช่นเดียวกัน ซึ่งในวันนี้คุณประธานวงศ์พรประภาหรือคุณพกพรประภาเนี่ยได้ตัดสินใจที่จะทำธุรกิจเป็นผู้แทนจำหน่ายและตั้งโรงงานด้วยนะ นี่เข้าไปร่วมทุนใน 2 ส่วนด้วยกัน คือในส่วนของการขายรถยนต์ BYD และโรงงาน BYD ในประเทศไทย ในวันนี้ BYD ตัดสินใจชัดเจนแล้วนะครับ ว่าจะร่วมทุนกับกลุ่มคนไทย ซึ่งมีคุณประธานวงศ์พรประภาเป็นโต้โผหลักกลุ่มทุนไทยที่เข้ามาเดินหน้า BYD ประเทศไทย ซึ่งในวันนี้คาดว่าจะใช้ชื่อ BYD Automobile ประเทศไทย ในการบุกตลาดบ้านเรานะ BYD เข้ามาบุกตลาดในส่วนไหนครับ อย่างที่เรียนให้ทราบ ส่วนขายและโรงงาน ส่วนขายกลุ่มคนไทยทั้ง 4 กลุ่มนี้ถือหุ้น 85% BYD ถือหุ้น 15% ด้วยทุนจดทะเบียน 2,300 กว่าล้านบาทในกลุ่มของการขาย ในขณะที่กลุ่มของโรงงานล่ะ ลงทุน 17,300 ล้านบาทในการตั้งโรงงานผลิตรถยนต์ BYD ในบ้านเรา มีกำลังการผลิตเบื้องต้นอยู่ที่ 70,000 ถึง 100,000 คันต่อปี ด้วยการรับผิดชอบการผลิตรถยนต์ BYD พวงมาลัยขวา เพื่อขายในภูมิภาคนี้และส่งออกไปที่ประเทศอังกฤษด้วย ฐานใหญ่ไม่น้อยนะ จะใช้ประเทศไทยเป็นฐานในการผลิตรถ BYD ด้วย น่าสนใจมากๆ 17,000 กว่าล้านบาทเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ เป็น BYD ถือหุ้น 85% กลุ่มทุนไทย 15% กลุ่มทุนไทยก็ยังเป็นกลุ่มเดิม เข้าไปถือในส่วนของโรงงานสลับกัน ถ้าการขายกลุ่มคนไทยถือหุ้นใหญ่ ถ้าโรงงาน BYD ถือหุ้นใหญ่ รวมแล้ว 2 โครงการนี้ 20,000 กว่าล้านบาทที่จะเข้ามาลงทุนในบ้านเรา นี่คือการลงทุนเริ่มต้นเบื้องต้นของ BYD ในบ้านเราน่าสนใจนะครับในเรื่องของการขายเรามาคุยกันในรายละเอียดซิว่าเป็นอย่างไรเพราะตอนนี้ชัดเจน SCG ไม่เกี่ยวแล้ว ในเดือนหน้าจะมีการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการระหว่าง BYD และกลุ่มทุนไทยทั้งหมด ในเรื่องของการแต่งตั้งตัวแทนการขายในเรื่องของโรงงานการผลิต และบอกได้เลยครับว่าทาง BYD เองตัดสินใจที่จะเข้าร่วมโครงการการสนับสนุนภาครัฐในเรื่องของรถไฟฟ้า EV ที่ให้ส่วนลด 200,000 บาท และถ้าคุณมาประกอบรถยนต์ในบ้านเรา ในราคาไม่ถึง 2 ล้านบาทได้รับส่วนลด 150,000 บวกส่วนลดภาษีสรรพสามิตอีก 6% รวมแล้วก็ประมาณ 200,000 กว่าบาทเขาเข้ามาแน่ เขาจะเริ่มประกอบรถในประเทศไทยปลายปีนี้เป็นต้นไป เขาจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในแบรนด์ BYD Automobile เนี่ยจะเปิดตัวต่อบ้านเราในเดือนมิถุนายนนี้ ในเดือนหน้าข่าวคราวการเคลื่อนไหวของ BYD ประเทศไทยจะเริ่มชัดเจนมากขึ้น จะเริ่มมีการสื่อสารทางการตลาดสื่อสารทั้งเรื่องของแบรนด์ทั้งเรื่องของความเคลื่อนไหวของ Product ในบ้านเราอย่างชัดเจนมากขึ้น และในวันนี้เขาก็มี CEO ซึ่งเป็นคนไทยเรียบร้อยแล้วด้วย แต่เดี๋ยวเราจะมารายงานให้ทราบว่า CEO ท่านนั้นเป็นใคร แต่บอกได้เลยว่า CEO BYD Automobile นั้นเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในวงการรถยนต์บ้านเราด้วย เป็นคนในแวดวงยานยนต์บ้านเรา แต่วันนี้เรามาคุยกันก่อน BYD มาแล้ว คุณประธานวงศ์ พรประภากระโดดเข้ามาแล้ว ดังนั้นครับสถานที่ตั้งสำนักงานใหญ่ของ BYD จะใช้ที่ไหน ในวันนี้กำลังคุยกันอยู่ แต่โชว์รูมและศูนย์บริการแห่งแรกของ BYD จะใช้ที่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ ซึ่งเป็นโชว์รูมเก่าของสยามกลการ น่าสนใจนะเขาแปลงสยามกลการไปเป็น BYD เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เคยขายนิสสันอยู่ที่เพชรบุรีตัดใหม่ จะกลายเป็นโชว์รูมและสำนักงานที่เรียกว่า Flagship Store ของ BYD แห่งแรกขึ้นที่เพชรบุรีตัดใหม่ เอาสิ น่าสนใจนะ นั่นคือสถานที่และเขามีการพูดคุยในการขยายโชว์รูมและศูนย์บริการที่น่าสนใจมากๆ แต่จะขอบอกในคราวหน้าว่าเขาจะขยายแบบไหน ซึ่งผมฟังแล้วยังรู้สึกว่าเฮ้ยมาแรงและน่ากลัวมากๆ แต่วันนี้ครับพอ BYD เข้ามาแล้วมีความชัดเจนแล้วว่าใครเป็นผู้แทนจำหน่าย จะตั้งโรงงานในเมืองไทยอย่างไรแบบไหนเราบอกแล้ว และรถรุ่นไหนล่ะ ที่เขาจะนำเข้ามาจำหน่ายในบ้านเรา ในวันนี้เบื้องต้น 5 รุ่นที่จะเข้ามาขายในบ้านเรา น่าสนใจทุกรุ่น เพราะผมได้มีการพูดคุยกับทางฝ่ายบริหารของ BYD แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ มีข้อสรุปออกมาโดยคร่าวๆนะว่าอย่างรุ่นเริ่มต้นของ BYD เองจะมีราคาต่ำกว่า Ora Good Cat 100,000 บาทถึง 200,000 บาท นั่นคือราคาเริ่มต้นของ BYD ในวันนี้ และรุ่นเริ่มต้นที่เขาจะเข้ามาจำหน่ายในบ้านเรารวมถึงจะผลิตในบ้านเราด้วยนั่นคือ BYD Dolphin หรือที่เรารู้จักกันในรหัส EA1 นั่นเอง BYD Dolphin หรือ EA1 ที่เรารู้จักกันในรหัสนั้นนะครับเป็นรถไฟฟ้า 100% ไซส์ของเขาคือรถยนต์นั่งขนาดเล็ก ใช้งานในเมืองเป็นหลักเป็นแบบ city car หน้าตาไม่ได้สวยมาก แต่สมรรถนะในเรื่องของความเป็นรถไฟฟ้าดีมากๆ เพราะอะไรครับท่านผู้ชมครับ เพราะเขาใช้แพลตฟอร์ม BYDE นะ เจ้าตัว BYD Dolphin เนี่ยใช้แพลตฟอร์ม BYDE ก็คือแพลตฟอร์มของรถไฟฟ้า 100% เป็นแพลตฟอร์มเวอร์ชัน 3.0 ด้วย เป็นรถที่ผลิตมาสำหรับรถไฟฟ้าโดยเฉพาะ BYD Dolphin นะครับมีจุดเด่นก็คือในเรื่องของระยะทางในการชาร์จไฟ 1 ครั้ง วิ่งได้สูงสุดถึง 301 กิโลเมตร อันนี้ตามมาตรฐาน NEDC นะ ถ้ามาตรฐาน NEDC เนี่ยเขาบอกว่าเป็นมาตรฐานที่มันไม่ได้ชัดเจนมากนัก 300 กิโลเมตร ถ้าเป็น NEDC เนี่ยมันก็จะเหลือประมาณ 260 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้ง แต่เขาเน้นในเรื่องของการใช้งานในเมือง ราคาที่ประเทศจีนเนี่ยอยู่ประมาณ 96,000 หยวนนะครับหรือประมาณ 500,000 บาท มาบ้านเราก็น่าอยู่ที่ 6-7 แสนบาท คาดว่านะ 6-7 แสนบาทก็น่าสนใจไม่น้อย มีแบตเตอรี่ขนาด 44.9 กิโลวัตต์อาวถ้าเป็นรุ่นท็อปสุดของเขาเนี่ยขนาดแบตเตอรี่เนี่ยเท่าเดิม ขนาดแบตเตอรี่เท่าเดิมคือ 44.9 กิโลวัตต์อาวแต่ให้มอเตอร์ไฟฟ้าที่แรงมากขึ้นอยู่ที่ 130 กิโลวัตต์ทำให้อัตราเร่ง 0-50 กิโลเมตรเนี่ยอยู่ที่ 3 วินาทีเท่านั้น ออกตัวโคตรดีนะครับเน้นออกตัวในระยะทางสั้นๆ 0 ถึง 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยแค่การออกตัวแบบไฟแดงต่อไฟแดงเท่านั้นเน้นการใช้งานในเมือง ความเร็วสูงสุดเท่าไหร่ครับท่านผู้ชมครับตัวนี้ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโคตรเร็ว ความเร็วสูงสุดโคตรเยอะถ้าเทียบกับเจ้า Neta V Neta V เนี่ยในประเทศไทยมาแล้วใช่ไหมครับ Horizon Neta V กำลังจะมาประกอบในบ้านเราโดยจ้างปตท.ประกอบ Neta V เนี่ยก็วิ่งได้ประมาณ 300 กิโล แต่ความเร็วสูงสุดของ Neta V เนี่ยอยู่ที่แค่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น แต่ในขณะที่เจ้า Dolphin เนี่ยความเร็วสูงสุดมากถึง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็น่าสนใจไม่น้อย นี่คือรถรุ่นที่ถูกที่สุดของ BYD ที่จะมาในบ้านเราและจะเปิดตัวในเดือนมิถุนายนนี้ด้วย น่าสนใจนะ เปิดตัวและเขาจะเปิดรับจองในงานมหกรรมยานยนต์ในปลายปีนี้ รวมถึงส่งมอบเลยด้วย นี่คือข่าวคราวที่เราได้รับมาจากทาง BYD ว่าเขา confirm แบบนั้น เปิดตัวรุ่นไหนต้องรับจองรุ่นนั้นได้ด้วย และส่งมอบได้ด้วย ภายในปีนี้ลูกค้าจะได้ขับ BYD ลูกค้าจะได้ใช้ BYD ในปีนี้แน่นอนนะครับ นั่นคือรุ่นแรกของเขานะ BYD Dolphin รุ่นนี้ก็สร้างความฮือฮาในตลาดโลกไม่น้อยนะครับ เพราะด้วยรูปลักษณ์หน้าตาที่ถามผมนะ สวยหรือเปล่าท่านผู้ชมดูจากภาพประกอบได้ มันไม่ได้สวยมากแต่มันก็เหมาะกับการใช้งานทั่วไป เพราะมันวิ่งได้ตั้ง 300 กิโลเอา260 กิโลแล้วกัน ถ้าใช้งานกันจริง ๆ ก็แล้วแต่การใช้งานของลูกค้าแต่ละท่านว่าจะเป็นอย่างไร และอีกหนึ่งรุ่นครับท่านผู้ชมครับที่น่าสนใจไม่น้อยไปกว่าเจ้า BYD Dolphin ขยับขึ้นใหญ่ขึ้นมาหน่อย BYD YUAN Plus เป็นรถในกลุ่ม crossover เป็นรถยนต์นั่งยกสูงนั่นแหละนะ แต่เป็นขนาดเล็กหน่อย ตัวนี้เป็นรถไฟฟ้า 100% เหมือนกัน เป็นรถ EV เหมือนกัน มีแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้น มอเตอร์ไฟฟ้าเขามากถึง 150 กิโลวัตต์ หรือ 200 แรงม้านะ ชาร์จไฟเต็มที่วิ่งได้เท่าไหร่กันท่านผู้ชมครับ ตัวนี้ 430 กิโลเมตรถึง 500 กิโลเมตร โคตรไกล ในตัวของ BYD YUAN Plus เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่จะนำเข้ามาประกอบและขายในบ้านเรา น่าสนใจตัวนี้เป็น crossover ใหญ่ขึ้นมาหน่อย มี BYD Dolphin Paloma ตอนนี้มา YUAN Plus YUAN Plus นี่เขาบอกว่าดีไซน์ออกมาแบบ dragon หรือว่ามังกร ตาเนี่ยไฟหน้าเนี่ยเขาบอกว่ามาจากตามังกรเลยนะ แต่ผมดูแล้วยังไงไม่ใช่มังกรนะ แต่อะว่ากันไปในเรื่องของแรงบันดาลใจว่าจะเป็นแบบไหน หน้าเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น Dragon Face 3.0 ละแต่เทคโนโลยีมาเต็มอยู่แล้วนะ ไฟหน้า LED เขาเรียกว่าเป็น Dragon Crystal LED ไฟท้ายก็เป็น LED เอาเข้าไป ล้อเนี่ย 17-18 นิ้ว ล้ออลลอยนะครับ ขนาด 17-18 นิ้วขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่นย่อย แต่ภายในฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ค่อนข้างทันสมัยนะ เบาะผู้ขับ ปรับไฟฟ้า 6 ทิศทาง หน้าจอ Infotainment เนี่ยขนาด 12 นิ้วโคตรใหญ่ แต่ในเรื่องดีไซน์ต่างๆ เรื่องออปชันต่างๆ ต้องรอดูว่าในบ้านเราจะเป็นออปชันเหมือนในต่างประเทศหรือเปล่า แต่เรื่องพละกำลังครับ ชัวร์ๆ0ถึง100 7.3 วินาทีเท่านั้น แรงม้าอย่างที่บอกครับ 201 แรงม้า แรงบิดที่ 310 นิวตันเมตร โคตรเยอะ ส่วนแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่แบบ LFP คือแบตเตอรี่ตัวนี้มันจะทนมากขึ้นใช้งานได้ยาวมากขึ้น มีให้เลือก 2 ขนาดนะ ความจุของแบตนะ 49.92 กิโลวัตต์อาวกับ 60.48 กิโลวัตต์อาวถ้า 49.92 กิโลวัตต์อาวเนี่ยก็ชาร์จทีนึงก็วิ่งได้ 330 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้ง ถ้าตัว 60.48 กิโลวัตต์อาวเนี่ยก็สามารถวิ่งได้ 510 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้ง โอ้มีระบบชาร์จไฟเร็วด้วยนะ 30-80% ของแบตเตอรี่ชาร์จแค่ 30 นาทีเท่านั้น ในจีนขายเจ้า YUAN Plus นี่อยู่ที่ 700,000 ถึง 800,000 บาท YUAN Plus เนี่ยขายที่ไหนบ้างครับท่านผู้ชมครับ ยุโรปอเมริกาตะวันออกกลาง นี่คือที่เขาส่งไปขายแล้ว และหน้าตาท่านผู้ชมได้เห็นแล้วนะครับว่าสวยมากๆ และจำหน่ายแล้วที่สิงคโปร์ด้วยในภูมิภาคบ้านเรา มีผลการรายงานการทดลองขับที่ค่อนข้างจะดีด้วย ที่ผมเห็นมาจากเมืองนอกเขาก็โอเคไม่น้อยและอีกหนึ่งตัวครับท่านผู้ชมครับ ที่เขาจะเข้ามาใหญ่กว่า YUAN Plus มันคือ BYD ซ่งโปรนี่คืออีกหนึ่งรุ่นที่ผมบอกได้เลยว่าผมอยากขับมากๆ BYD ซ่งโปรไม่ใช่รถ EV 100% แต่ BYD SONG Pro เป็นรถ Plug-in Hybrid ไซส์เขาอยู่ในไซส์เดียวกับ CRV เขาเป็น SUV ขนาดกลางที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้ว ซ่งโปรมาพร้อมเทคโนโลยีอะไรครับ เทคโนโลยี Plug-in Hybrid ที่เขาบอกว่าเขาใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า DMI เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเทอร์โบ และแบตเตอรี่ไฟฟ้ามอเตอร์ไฟฟ้า เป็นมอเตอร์ 2 ตัวด้วยนะ สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนเท่าไหร่ครับ 100 กิโลเมตร แต่นั่นไม่ใช่สาระสำคัญเท่าไหร่นัก ในขณะที่เจ้า Haval H6 PHEV สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ตั้ง 200 กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้ง แล้วทำไมผมบอกว่า BYD ซ่งโปรนี่น่าสนใจ เพราะเมื่อชาร์จไฟ 1 ครั้ง และน้ำมัน 1 ถังใน BYD SONG Pro เขาสามารถวิ่งได้เท่าไหร่ครับ 1,053 กิโลต่อแบตเตอรี่และน้ำมันเต็มถัง เฮ้ย มันเยอะมากๆ และมันเท่มากๆ ถ้ามันสามารถทำได้จริงตามนั้น หรือแม้ว่าทำไม่ได้จริงตามนั้น แต่ถ้าดูตามสเปค ถ้าเขาวิ่งได้ประมาณ 800 โล 900 โล ต่อการชาร์จแบตเตอรี่ 1 ครั้ง และน้ำมันเต็มถัง ผมก็ถือว่าเขาเท่มากๆ และภายในเขามาด้วยระบบ Infotainment ที่เต็มรูปแบบหน้าจอ 15.6 นิ้วใหญ่มาก ที่เราเคยเห็นหน้าจอใหญ่ๆ ในไหนครับ ใน Ford ที่เพิ่งเปิดตัวไปนั่นคือหน้าจอ 12.5 นิ้ว ถือว่าใหญ่เลยใช่ไหมที่เราเห็นกันอลังการ นี่ 15.6 นิ้วใหญ่กว่าที่อยู่ในเจ้า Ford Ranger Wildtrak ตัวใหม่ซะอีก 15.6 นิ้วโคตรใหญ่และใช้ระบบปฏิบัติการ D-Link 4.0 AI ด้วย เขาบอกว่าตัวนี้ฉลาดมาก ๆ แต่นี้ขออุบอิบนะ ไม่ทราบจริง ๆ ว่าดีมากน้อยแค่ไหนเสถียรมากน้อยแค่ไหนอยากทราบเหมือนกันใช้ได้นะ ตัวนี้แรงม้าเขาอยู่ที่ประมาณ 200 กว่าแรงม้านะครับ อัตราเร่ง0ถึง100 อยู่ที่ 7.9 วินาที เกียร์เป็นเกียร์แบบ CVT นะครับ ก็ถือว่าการทำงานที่ค่อนข้างจะ smooth อยู่แล้ว แต่ตอนนี้อยากจะรู้ว่ามันเป็นจริงแค่ไหนกับระยะทาง 1,090 กิโล อันนี้เขาเขียนแล้วนะ in full fuel and full battery ก็คือน้ำมันหนึ่งถังบวกแบตเตอรี่ที่เติมไฟเต็ม วิ่งได้ 1,090 กิโล เพราะว่าแบตเตอรี่นี่มีความจุ 18.3 กิโลวัตต์อาวนี่คือรุ่นที่ผมอยากเห็นมาก ๆ ก็คือเจ้า BYD Song Pro นี่เป็น SUV ละคงต้องรอการประกอบในประเทศถึงจะใช้ได้ และอีกหนึ่งตัวก็ท่านผู้ชมครับ เข้ามาอีกตัวนะ ตัวที่ 4 BYD ถัง BYD ถังเนี่ยขายที่ไหนก็ท่านผู้ชมครับ เป็น SUV ขายอยู่ที่นอร์เวย์นี่กระโดดเข้าไปแข่งในตลาดรถไฟฟ้าที่ดีที่สุดในโลกคือที่นอร์เวย์ BYD ถังนี่ส่งไปแล้ว เขาส่งไปแล้วประมาณ100กว่าคันที่นอร์เวย์นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น SUV เหมือนกันนะครับ มีขนาดแบตเตอรี่ 86.4 กิโลวัตต์โคตรใหญ่นะครับ และ range ระยะทางวิ่งได้ 400 กิโลเมตรนะ ตามมาตรฐาน WLTP มาตรฐาน WLTP นี่เชื่อได้ ถ้า NEDC เนี่ยเชื่อไม่ค่อยได้ แต่ถ้า WLTP เชื่อได้ว่า 400 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งเนี่ย ถ้าใช้งานจริงๆ ก็น่าอยู่ที่ประมาณ 380 กิโลเมตร ก็ถือว่าโอเค0ถึง100 4.6 วินาทีโคตรเร็ว ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ด้วยนะ เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อ เป็น SUV ขนาดใหญ่ ให้แรงม้า 400 กว่าแรงม้า แรงบิดที่ 660 นิวตันเมตร แรงโคตรๆตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับ ถ้าประกอบจริง ขายจริง ลุ้นราคาเลยว่าถ้าอยู่ที่ต่ำกว่า 2 ล้านก็น่าสนใจมาก ๆ และอีกหนึ่งรุ่นครับ เป็นรุ่นธงของ BYD นั่นคือ BYD HAN นี่คือรถที่ทั่วโลกบอกว่าเขาคือ Tesla Killer มาเพื่อแข่งกับ Tesla โดยเฉพาะถือว่าเป็นรถสปอร์ตที่แรงที่สุดคันหนึ่งในตลาดรถไฟฟ้าของจีน เจ้าฮั่นเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับในราคาเมืองจีนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.3 ล้านบาทนำเข้ามาบ้านเราก็อยู่ที่ประมาณไม่ถึง 2 ล้านบาท ถ้าประกอบในบ้านเราก็น่าสนใจว่าจะมีราคาอยู่ที่เท่าไหร่ เพราะรถไฟฟ้า BYD HAN เนี่ยมีให้เลือกทั้งหมด 4 แบบด้วยกัน เป็นไฟฟ้า EV 100% 3 รุ่น และเป็นไฮบริด 1 รุ่น แต่บ้านเราที่เอาเข้ามา ผมได้มีการพูดคุยแล้วชัดเจน เขาจะเอารถไฟฟ้าเข้ามาไฮบริดไม่เอาเข้า และรถไฟฟ้าที่เอาเข้ามานะครับเขามีให้เลือกตั้ง 3 ขนาดแบตเตอรี่นะครับขนาดแบตเตอรี่ 65 กิโลวัตต์อาวเนี่ยวิ่งไกล 506 กิโลเมตร เป็นขับเคลื่อนล้อหน้า รุ่นที่ 2 ก็เป็นขับเคลื่อนล้อหน้า แต่แบตใหญ่ขึ้นมาหน่อยคือ 77 กิโลวัตต์อาวอันนั้นนะวิ่งได้ไกล 605 กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้งนะ รุ่นที่ 3 เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อคือรุ่นท็อปที่สุด แบตเตอรี่ 77 กิโลวัตต์อาว550 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้ง ตัวนี้ล้าน2ล้าน3แล้วก็มีรุ่น Plug-in Hybrid ซึ่งตรงจุดนี้นะครับเขาบอกเลยว่าทาง BYD ประเทศไทยเนี่ยนะหรือว่า BYD Automobile เนี่ยบอกเลยว่าอยากจะเอามาสร้างเป็นเหมือนกับ flagship เป็นเรือธงของ BYD ให้ลูกค้าคนไทยได้รู้ว่า BYD เองเนี่ยมี Product ที่เทียบเท่ากับรถ EV ระดับโลกอย่าง Tesla BYD เนี่ยเป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่ที่ดีที่สุดในโลก แบตเตอรี่รถไฟฟ้าของ BYD ในเทคโนโลยีที่ Tesla เองยังยอมรับก็คือแบตเตอรี่แบบ blade หรือว่าเรียกว่าใบมีด เป็นแบตเตอรี่ขนาดบาง ใช้พื้นที่น้อยแต่ให้กำลังไฟเยอะ มีความจุของไฟเยอะ Tesla ยังต้องยกนิ้วให้กับเทคโนโลยี blade แบตเตอรี่ของเขานะครับและ Toyota ก็เข้าไปร่วมทุนกับ BYD ในการผลิตแบตเตอรี่เช่นเดียวกัน Toyota ยังต้องไปจับมือกับ BYD เลยนะในเรื่องของการผลิตแบตเตอรี่นี่คือความเคลื่อนไหวของ BYD ในบ้านเรา น่าสนใจมากๆนะครับว่าในวันนี้เนี่ย BYD ได้ก้าวเข้ามาแล้วและก้าวเข้ามาแบบยิ่งใหญ่ด้วย กลุ่มทุนไทยก็ถือว่ายิ่งใหญ่นะครับพรประภาชัดเจนอยู่แล้วมีความแข็งแกร่งในเรื่องของตลาดธุรกิจรถยนต์บ้านเราแน่นอนนิสสันสร้างมาด้วยมือของดร.ถาวรพรประภา ซึ่งเป็นผู้นำเข้ารถยนต์นิสสันคนแรกและสร้างโรงงานประกอบรถยนต์นิสสันในบ้านเรา เป็นคนก่อร่างสร้างแบรนด์นิสสันในบ้านเรา ดังนั้นไม่ต้องห่วงในเรื่องของความรู้ไม่ต้องห่วงในเรื่องของฐานการผลิตต่างๆเขาแน่นอนเขาแม่นยำแน่นอน ตรงจุดนี้น่าสนใจ BYD คือหนึ่งในเจ้าตลาดรถไฟฟ้าของจีนก้าวเข้ามาจับมือกับคนที่เคยเป็นเบอร์หนึ่งรถยนต์บ้านเราน่าสนใจครับ skill ของแต่ละค่ายมาแน่ๆ กลุ่มไทย 4 กลุ่มนี้จับมือกับ BYD และโรงงาน BYD จะใช้ประเทศไทยเป็นฐานการผลิตรถพวงมาลัยขวาในบ้านเราด้วย นี่คือความเคลื่อนไหวของ BYD Automobile ประเทศไทยที่จะเข้ามาแล้วที่ประกาศศักดาแล้วว่าฉันขอใช้ประเทศไทยเป็นฐานในการผลิตรถ BYD พวงมาลัยขวาในภูมิภาคนี้และส่งออกไปที่ ประเทศอังกฤษ เราต้องมารอดูกันครับท่านผู้ชมครับว่าความชัดเจนของ BYD นี้จะเป็นอย่างไรแต่แน่ ๆ หลังจากนี้อีกไม่นานผมจะพาท่านผู้ชมไปลองขับรถยนต์ BYD ที่ผมพูดมาทั้ง 5 รุ่นนี้ ไปดูกันซิว่า feeling การขับเป็นอย่างไร สมรรถนะของรถเป็นอย่างไร และหน้าตาของรถ BYD ทั้ง 5 รุ่นนี้เมื่อเจอตัวจริงเสียงจริงจะเป็นอย่างไร Autolife Thailand จะนำมารายงานให้แฟน ๆ ได้รับทราบ แล้วคอยดูครับว่าการแข่งขันรถไฟฟ้าในตลาดบ้านเราจะดูเดือดมากน้อยแค่ไหนในเมื่อมีขาใหญ่กระโดดเข้ามาอีกหนึ่งคนแล้วบ้านเราไม่ใช่มีแค่ MG บ้านเราไม่ใช่มีแค่ Aura ไม่ได้มีแค่ Great Wall Motor และไม่ได้มีแค่ปตท BYD กระโดดเข้ามาอีกหนึ่งเจ้าครับ การแข่งขันเป็นเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับตลาดรถยนต์บ้านเราครับ สุดท้ายลูกค้าได้ประโยชน์ ผู้บริโภคได้ประโยชน์ที่สุดแล้วนะครับ สนับสนุนโดยเหนือกว่าฟิล์มเซรามิกที่เคยมีต้องฟิล์ม Super Hi-Kool Beyond Ceramic และวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ BYD จบลงแล้วแต่ภารกิจผมยังไม่จบครับ เพราะผมยังต้องนั่งสบาย ๆ อยู่ที่ร้านคราฟที่ Kimton Malai นี้ และด้านหน้าผมที่ท่านผู้ชมเห็นนี้ก็คือขนมดีๆ กาแฟรสชาติโคตรดีจากร้านคราฟนะ และผลิตภัณฑ์กาแฟของที่นี่ผลิตภัณฑ์ของวัตถุดิบที่ใช้ที่นี่นะครับท่านผู้ชมครับนำมาจากโครงการหลวงนะ อย่างกาแฟผมไม่ชอบกาแฟรสเปรี้ยว น้องที่นี่ก็แนะนำบอกว่าต้องเป็นกาแฟโครงการหลวงของปางอุ๋งคั่วเข้ม และคุณจะได้รสชาติกาแฟรสชาติเต็มๆของกาแฟปางอุ๋งที่นี่ครับ และขนมแบบนี้โคตรน่าทานและบอกได้เลยครับ อร่อยแน่ๆ และถ้าใครไม่ชอบกาแฟ ถ้าสาวๆคนไหน อยากทานชาเขามีเอิร์ลเกรย์มะนาวให้คุณด้วย เป็นอีกหนึ่ง signature ของที่นี่ แต่ไม่ได้มีแค่นี้นะ เมนูเครื่องดื่มเขาสารพัดสารเพช็อกโกแลตหวานขึ้นตาดีครับ แล้วแต่คนชอบเลยเนี่ย น้าฉางน่าจะชอบ แล้ววันนี้นะครับที่ต้องขอบคุณอีกหนึ่งท่านก็คือ นี่ครับ เสื้อที่ผมใส่วันนี้เสื้อของรถนะครับ อีกหนึ่งแบรนด์ของกรังปีนะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอโนไทยเอี่ยมลำนาวด้วยที่ส่งเสื้อตัวนี้มาให้เราได้ลองใส่ เฮ้ย สวยดีนะ เนื้อผ้ามันดีนะเนี่ย เนื้อผ้ามันใช้ได้เลยแต่หลังขอสีดำนะเอกนะ สีขาวไม่ค่อยเหมาะกับผมเท่าไหร่และแบรนด์รถเนี่ยครับท่านผู้ชมครับเขามีเปิดบูธอยู่ที่งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 43 นะครับ ในนั้นเนี่ยคือจะเป็นอีกหนึ่งธุรกิจของทางกรังปีที่ทำเกี่ยวกับพวกเนี่ยเสื้อนะครับมีเสื้อแจ็คเก็ตมีกระบอกน้ำที่เป็นแบรนด์รถเลย ผมว่าใช้ได้เลยนะ เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่า product ที่เขาทำเนี่ยของมันดีเนี่ยอย่างเนี้ยเสื้อตัวนี้ก็ไม่กี่ร้อยแต่ผ้าดีมากผมว่าผมจะไปหาสีดำมาแล้วเนี่ยมันเป็นสไตล์ของผมดีสีดำแต่นี่ดีไซน์เขาใช้ได้นะครับท่านผู้ชมก็ขอขอบคุณคุณอโนไทยเอี่ยมลำนาวนะพี่เอกนะ ขอบคุณมากๆ แต่ ขออีกตัวนะ ขอสีดำนะนี่ครับแบรนด์รถครับ ใครชอบเข้าไปที่กรังปีออนไลน์ได้ครับ เข้าไปช็อปกันได้ มีของดีๆ ให้เลือกอีกเยอะเลยครับ และจุดเด่นของที่ร้านคราฟของ Kimton Malai เนี่ยนะครับ นี่ครับเขาเอาสัตว์เลี้ยงมาได้ หมาแมวเอามาได้หมด แต่ต้องทำตามกติกาหน่อยนะ สุนัขเขาก็ห้ามขึ้นโซฟา การถ่ายเถยก็ต้องเป็นที่เป็นทางนะครับ ถ้าถ่ายเลอะเทอะนี่มีค่าปรับด้วยยังไงก็รักษากฎกติกานะ เพื่อให้ทุกอย่างมันยังสวยสดงดงามแบบนี้ คนรักสัตว์เลี้ยงชอบแน่ๆครับคราวหน้าเดี๋ยวผมเอางูมาดีกว่า ไม่รู้เขาจะให้เข้าหรือเปล่า และนอกจากขนมนะครับที่นี่เขาก็มีนี่อาหารคาวด้วยนะ อย่างตัวนี้เป็น seafood and hummus มีกุ้ง lobster มีกุ้ง มีปลาหมึกนะครับ แล้วก็มีเสิร์ฟกับแป้งนี้ นี่เป็นทูน่าสลัด โอ้โห ทูน่าเป็นชิ้นแบบนี้ด้วย แล้วก็มีไข่ โอ้โห จะออกเค็มๆนิดนึงนะ น้ำสลัดเขาก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่าน และนี่ครับอีกหนึ่งเมนู คนหวานและคาวชอบเนี่ย bacon and French toast แต่สายผมไม่ใช่ มาที่นี่มีหลากหลายดีครับ มาลองกันมาลองกันครับ และนี่คือ The Craft Kimton Malai และ Autolife Thailand กับการเล่าข่าวในวันนี้ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณ Kimton Malai และร้าน The Craft นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่และอำนวยความสะดวกในเรื่องขนมและเครื่องดื่มต่างๆ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมครับ ว่างๆ มานั่งทานกาแฟ รับบรรยากาศแบบนี้ ถ้าไม่ชอบกลางแจ้งในร่มในห้องแอร์บรรยากาศโคตรคลาสสิกครับที่ The Craft ครับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับและถ้าใครมาเที่ยวที่นี่แสดงความเห็นกันมาได้นะ ใต้คลิปนี้นะครับ ทั้งในเรื่องของ BYD และ The Craft ของ Kimton Malai ครับวันนี้ขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ